ตัวนี้จะจับได้แต่ไปนะแล้วก็ค่อยถอยเข้าไป โอเค สวัสดีค่ะร้านกางเกงยีนลีวายเชียงรายนะคะวันนี้น้องจะมานำเสนอรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งเป็นชุด ที่เข้ามาใหม่ล่าสุดของวันนี้นะคะมีทั้งหมดสิบตัวนะคะพี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีไซส์ไหนกันบ้างนะคะจะเป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งทั้งหมดเลยนะคะจะมีทั้งสียีนสีดำนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะมาดูตัวนี้ก่อนนะคะตัวนี้เป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งรหัสหนึ่งสามห้าศูนย์แปดเอวสามสิบยาวสี่สิบเอ็ดนะคะปลายขาตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ค่ะลักษณะเนื้อผ้าตัวนี้นะจะเป็นผ้าหนานิ่มเป้าเต็มนะคะตัวนี้นะ เป้าเต็มนะคะเป็นสีบลูยีนประมาณนี้เลยนะคะเซอร์เข่าขวานะคะตัวนี้เนาะด้านหน้าสภาพด้านหน้าค่ะ สวยนะทรงสวยนะคะตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะด้านหลังนะคะพี่มีรอยเปื้อนนิดนึงตรงปลายขานะเกือบเกือบปลายขานะคะ เป็นจุดไฮเตอร์เนาะตรงปลายขานะคะ เป็นงานกระดุมสวยๆเลยนะคะกระดุมห้าเม็ดนะคะตัวนี้เนาะ ร้านสวยค่ะ ร้านสวยนะคะ ปลายขาสวยค่ะ ตัวนี้เป็นงานตะเข็บคู่นะคะตะเข็บด้านในก็จะล้มนิดนึงนะคะแต่แต่ก็สวยนะคะพี่สวยนะคะใส่ได้ปกติเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่หนึ่งนะคะไซส์สามสิบมีลูกค้าหลายคนทักเข้ามาเยอะมากนะคะสีดำ เมื่อไหร่จะเข้าเนาะตอนนี้เข้าแล้วนะคะพี่ต้องรีบหน่อยนะพี่นะเพราะว่ามีน้อยมากนะคะตัวนี้เป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งรหัสหนึ่งสามห้าสามสี่เอวสามสิบสี่ตรงป้ายนะคะยาวสามเก้าปลายขาแปดค่ะตัวนี้เป็นทรงขากระบอกตรงนะคะ สีดำนะคะพี่เป็นงานสีดำทั้งตัวเลยนะคะ นี่เลยอะเนื้อผ้าตัวนี้ อ่าหนานะคะหนานิ่มใส่สบายนะคะเป็นงานกระดุมกระดุมเนี่ยจะอยู่ที่ห้าเมตรนะคะ เป็นงานกระดุมเงินทั้งหมดเลยนะคะพี่สีดำสวยๆนะคะ ผ้านิ่มๆใส่สบายนะคะ เป้าเต็มด้วยนะคะตัวนี้เนาะงานเป้าเต็มนะคะ ใส่ทำงานได้เลย สามารถใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ สีดำนะ ตัวนี้ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ หูกระเป๋าป้ายแคร์ครบนะคะ ตัวนี้รายละเอียดครบนะคะ เต็มนะคะ ตัวนี้นะสีดำสวยๆเลยนะคะพี่ ตัวนี้เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง Type S ค่ะ รหัส หนึ่งสามห้าศูนย์หก เอว ยี่สิบแปด นะคะ ยาว สี่สิบ ปลายขา ห้าจุดเจ็ด ค่ะ ตัวนี้นะ เป็นรีวายงานพรีเมียมนะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง เนาะ สีบลูยีนอ่อนๆนะคะ พี่เนื้อผ้านิ่มใส่สบายนะคะ ผ้านิ่มๆใส่สบายมากนะคะพี่นะคะ ต้องลองซื้อไปใส่ดูนะคะพี่จะรู้ว่าเนื้อผ้านิ่มขนาดไหนนะคะ เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็มงานกระดุมครบค่ะ นี่กระดุมอยู่ครบนะคะ รีวายพรีเมียมนะคะ จะไปอยู่ตรงนี้นะ ตรงขอบเอวนะคะ ส่วนป้ายแคร์ด้านในนะคะพี่ ป้ายแคร์ยังใหม่อยู่เลยนะ อยู่ครบค่ะ นี่นะคะ ครบทุกใบเลยค่ะพี่ ด้านในสแตมป์นะคะ รีวายงานพรีเมียมค่ะ ดูด้านหลังค่ะพี่ ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยๆ สภาพสวยๆค่ะพี่ ปลายขาเล็กค่ะ อ่า ตัวนี้แนะนำสำหรับคนที่ชอบปลายขาเล็กนะคะ ตัวนี้เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง เอ่อ รหัส หนึ่งสามห้าหกหนึ่ง เอว สามห้า ตรงป้ายค่ะ ยาว สี่สาม ปลายขากระบอกกระบอกตรงนะคะ ตัวนี้ออกแนวงามฟอกค่ะ นะคะ เนื้อผ้าหนาค่ะ เนื้อผ้าหนาเป้าเต็มนะคะ เอ่อ ตรงหัวเข่าทั้งสองข้างเลยนะ มีชุนนะคะ ชุนเนียนนะคะ คือแก้ไขมาแล้วนะคะพี่ ขอบคุณที่รับได้ บางตัวอาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะพี่ เพราะว่าสินค้ามันผ่านการใช้งานเนาะ มันเป็นงานมือสองนะคะ ก็จะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยนะคะ กระดุมอยู่ครบค่ะ กระดุมห้าเม็ดนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ทุกใบเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังสวยๆเลยค่ะพี่ แนะนำสำหรับแนะนำสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะพี่ เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นป้ายหนังค่ะ รหัส หนึ่งสามห้าห้าแปด เอว สามสอง ยาว สี่สาม ปลายขาอยู่ที่เจ็ดนิ้วค่ะ ตัวนี้เป็นปลายขากระบอกเล็กนะคะ นี่นะคะ ออกแนวงามฟอกค่ะ สวยๆค่ะ ปลายขาก็จะเล็กนะคะ อ่า สวยๆเลยค่ะพี่ เนื้อผ้าสวยมาก ผ้าหนา แต่วันนี้นะคะ มีชุนเป้า ให้ดูด้านนอกก่อนนะคะ นี่นะคะ รอยชุนนะคะ ตรงเป้านะคะ ด้านนอกค่ะ ส่วนด้านในนะคะ พี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ขอคนที่รับได้นะคะ พี่นะคะ แก้มาแล้วก็ถือว่าใส่ได้ปกติเลยนะคะ พี่นะคะ สวยมากค่ะพี่ตัวนี้นะ เป็นปลายขาเล็กด้วยนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ตัวนี้เป็นงานตุรกีนะนะคะ รหัสกระดุม สามแปดหนึ่งสาม ด้านในมีย้ำแสกดำนะคะ อ่า ย้ำนะคะด้านหลังนะคะ นี่ต่อไป ต่อไปนะคะตัวนี้ไปขาเดิมนะไปขาเดิมนะคะ ไปขาเดิมๆเลยนะคะตัวนี้เป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งรหัสหนึ่งสามห้าศูนย์เจ็ด เอวยี่สิบหกค่ะยาวสี่สิบปลายขา หกจุดแปด นะคะ ด้านหน้าค่ะตัวนี้เป็นเอวเอวเล็กนะผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ค่ะพี่ เป็นงานกระดุมนะคะเนื้อผ้าหนาๆสวยๆเลยนะคะสีเข้มออกเฟดๆค่ะตัวนี้นะ เป็นผ้าเส้นนะคะเป็นผ้าเส้นออกสายนะคะ กระดุมอยู่ครบนะคะกระดุมครบค่ะ ตัวนี้ป้ายแคร์จะมีใบเดียวนะคะพี่รายละเอียดอยู่ที่ใบเดียวนะคะ แม้ว่าจะเป็น made in หรือว่าเล็กกระดุมนะคะก็จะอยู่ใบนี้ทั้งหมดเลยนะคะตัวยี่สิบหกค่ะ เอวไซส์เล็กนะคะ สวยมากนะคะตัวนี้นะ ต่อไปนะคะตัวนี้เป็นสี blue jeans นะคะเป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งป้ายหนังรหัสหนึ่งสามห้าห้าสามเอวสามหกยาวสี่สามปลายขาแปดค่ะตัวนี้เป็นงานเม็กซิโกค่ะ ดูด้านหน้าค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าตัวนี้บางเบาใส่สบายนะคะเนื้อผ้านิ่มๆนะคะ นี่สีเข้มๆออกเฟดค่ะ แนะนำสำหรับคนที่ชอบใส่กางเกงยีนแบบ ไม่หนานะตัวตัวนี้แนะนำเลยนะคะ เป้าเต็มนะคะเป้าเต็มนะ ผลิตที่ประเทศเม็กซิโกนะคะป้ายแคร์อยู่ครบค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะเลขกระดุมเนาะย้ำเสร็จดำ นะคะ เข้มๆสวยๆไปขา เดิมๆนะคะตัวนี้ไปขาเดิมๆนะเป็นไซส์เอวสามหกนะเป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งนะคะป้ายประเก็นบินค่ะตัวนี้นะ ป้ายป้ายประเก็นบินนะรหัสหนึ่งสามห้าสี่เจ็ดเอวสามสิบยาวสามเก้าปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด ค่ะเป็นงานเม็กซิโกนะคะสีเข้มก็จะมีหลายแบบนะคะตัวนี้จะเป็นสีเข้มผ้าเส้นนะคะตัวนี้นะ สีเข้มๆนะคะตัวนี้มีรอยชุนนะคะพี่ รอยชุนขา ขาขวานะคะเกิดลักษณะการชุนมาแบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะที่รับได้นะคะตัวนี้สภาพนะคะโดยรวมก็โอเคนะคะพี่นะคะ นี่นะคะสีเข้มนะคะ กระดุมอยู่ครบนะคะทุกเม็ดเลยนะ เป็นงานเม็กซิโกนะคะป้ายแขนเนี่ยจะมีสองใบนะตัวเนี้ย นะคะด้านในมีใบหนึ่งนะคะ นี่ป้ายแขนมีสองใบนะคะด้านหลังก็จะภาพเรียบๆนะด้านหลังไม่ได้ชุนนะคะพี่จะชุนแค่ข้างหน้านะคะ นี่เลยนะคะโดยรวมสวยค่ะ ปลายขา เจ็ดจุดเจ็ด นะคะตัวนี้สีดำนะคะตัวนี้สีดำนะ รีรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งป้ายประเก็นชำรุดนิดหนึ่งนะคะพี่ รหัสหนึ่งสามห้ ห้า สี่หก ยาวสามสิบ ยาวสี่สอง ปลายขาอยู่ที่เจ็ดค่ะ ปลายขาอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะ วันนี้ลักษณะเนื้อผ้านะคะ เนื้อผ้าหนานิ่ม แต่ทรายนะคะ สีดำทั้งตัวเลยนะคะพี่ สีดำทั้งตัวเลยนะคะ สวยมากพี่แนะนำเลยนะ เป็นไซส์เล็กนะคะ เป็นไซส์หล่อเลยนะ เอวสามสิบนะคะ เอวสามสิบ กระดุมอยู่ครบนะคะ กระดุมห้าเม็ดนะ ปลายแขนก็จะอยู่ด้านในหน่อยนะ นี่นะคะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศ ยู เค นะคะ เลขเลขกระดุมนะ จะอยู่ที่สองเก้าเก้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป้านิดนึงเป้านะคะ ตัวนี้มีชุนเอ่อตรงก้นด้านหลังนะคะพี่นี่นี่นะคะ ขอคนรับได้นะ แก้มาแล้วถือว่าโอเคเนียนเลยสวยมากนะคะพี่ ไม่มีผลต่อกันใส่นะคะ เพราะว่ามันไม่เห็นรอยตำหนิเลยนะ สวยๆเลยค่ะพี่ ทรงสวยนะ ปลายขาก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ ตัวนี้สวยมากนะคะ สีดำ เนื้อผ้าแน่นๆ ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะคะ เป็นสีบลูยีน เป็นรีวายงานห้าศูนย์หนึ่งรหัสหนึ่งสามห้าห้าหกยาวสามหกยาวสี่สองปลายขาแปดค่ะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ สวยมาก สีสด สีสวยค่ะ สีบลูยินนะคะ ตัวนี้มีชุนเป้านะคะ กระดุมจะอยู่ที่หกเม็ดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะ หกเม็ดนะคะ เป้าด้านในชุนแบบนี้นะ เดี๋ยวอันนี้ด้านในนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นด้านนอกนะคะ ตัวนี้ป้ายแคบินนะ ป้ายแคบินค่ะ จะเหลือแต่ใบสุดท้ายนะคะ เหลือแต่ใบสุดท้ายนะคะ เนาะนะคะ ตัวนี้เลขกระดุม สี่เก้าแปดห้านะคะ อ้างอิงจากเลขกระดุมเนาะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศอียิปต์ค่ะ สีสวยมาก แล้วราคาก็ไม่แรงนะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้นะ สวยมากนะคะ ด้านหลังนะคะ เพิ่มเติมนะ หูกางเกงนะคะ หายไปหนึ่งหูนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวให้ดูโดยรวมดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ โอเค นี่นะคะพี่ นี่นะ ปกติหูจะต้องมีตัวนี้อีกหนึ่งอันนะ แต่ว่าตัวนี้มันหายไปนะหนึ่งอันนะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ขอคนที่รับสภาพนี้ได้นะ นะคะ แต่ร้านสวยนะ ร้านสวยมาก นี่เลยนะคะ ร้านสวยค่ะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบตัวไหนหรือว่าสนใจตัวไหนนะคะพี่สามารถที่จะโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามที่น้องขึ้นให้ตรงนี้เนาะ เป็นเบอร์หรือว่าเป็นไลน์นะคะ พี่สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ทางร้านยินดีให้บริการทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็น้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ